โรงเรียนบ้านนามูลฮิ้น ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคอนเน็ก ED ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามูลฮิ้น จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ บริหารโดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านนามูลฮิ้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 192 คน แยกเป็นนักเรียนชาย จำนวน 114 คน นักเรียนหญิง จำนวน 78 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน 19 คน โดยการบริหารงานของนายนพพรมีอภิรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามูลฮิ้น ภายใต้พันธกิจ 1. จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามมาตรฐานของสถานศึกษา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะทางวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ คุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ 4. พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการ และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 5. พัฒนาสิ่งแวดล้อม สื่อ นวัตกรรม ส่งเสริม สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีให้ทันสมัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ด้านวิชาการ 1. รางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ 2. รางวัลเหรียญทองแดง ในการแข่งขันการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านกีฬา 1. รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส ประเภทคู่ผสม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2562 2. รางวัลรองชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส ประเภทชายเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านนามูลฮิ้น ดำเนินการตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ